หนูหนู
เร็วๆจวง
พี่พลอยไปแล้วนะ
ไปเลยจวงไปบอกลุงว่าเลยเร็วๆวันนี้เราไปถึงช้าแน่ เอาถุงยางเนี่ยถุงยาง
เออ
นั่นแปลถุงยางที่ตก โอ้ใช้รองเท้าแล้ว
เอาว่ะแม่ ไม่รู้เขาจะให้ไปหรือเปล่าใส่รองเท้าเลย น่ะ มึงไปไหมพะนะ โอ้น่าสงสารเด็กจัง เด็กอยากไปกับแม่
รอแม่นะรอแม่เดี๋ยวแม่กลับมา รอนะคะ
ไม่ใส่ได้ <laughs> มันใส่ไม่ได้ตา ลุกมา
ก็ลองซ่องแงนเฝ้า
นั่นแหละไม่ไม่ไม่ ให้ตาจับไว้ไงเขาจะไป
โอ้ยกินน้องเหียนก็กินน้ำใส่
ใส่ได้
บ๊ายบายพี่บาง
บายบาย
บายแม่แม่ไปแล้วแม่ไปแล้วเดี๋ยวแม่มานะ
อืม เดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่มา
เออ
อย่าใจอ่อนนะไปเลยอย่าใจอ่อนไปเด็ดขาด <laughs> โอ้ แม่บายบายแม่เลยแม่ ฟังฟังยายนะให้แม่ไปทำงานก่อนเรารออยู่ตรงนี้นะลูกนะ เออเดี๋ยวเราค่อยขี่คันนี้ไปเนาะลูกเนาะแล้วค่อยขี่คันนี้ตามแม่ไปนะคะ ให้ให้แม่ไปก่อนเนาะ บ๊ายบายเออนางไงบ๊ายบายเห็นไหมเขาเข้าใจอยู่บ๊ายบายยังลูกพี่พลอยบ๊ายบายแม่ก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายเอาปิดประตูไว้ให้ด้วยเออ <laughs> ปิดประตูด้วย บ๊ายบาย พลอย คุ้มใส่อยู่
เดี๋ยวตามพาไปเที่ยว เดี๋ยวเดี๋ยวตามพา
ไปบ๊ายบายแม่ ไม่บ๊ายบายเลย
ไม่ออกไปนะคะ
ไม่ออกไปนะคะอ่าปิดไปยายปิดให้นะลูกนะ ยายปิดไว้นะเออบ๊ายบายเด้อแม่เด้อแม่ โอ้ยแม่จ๋ามาละ แม่จ๋าเดินทางปลอดภัยนะแม่ เอาเปิดประตูให้หน่อย อึบอึบ โอ้ย คนหนึ่งเปิดคนหนึ่งปิดสุดยอดเลยนะ <laughs> จ้าสวัสดีค่ะ อึบอึบเอาปิดลูกปิดปิด โอเค แม่ แม่ไปแล้ว โอเค แม่ไปแล้วแม่รีบ โอ้ป้าป้า โนป้าป้า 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 เฮ้ย
เอานมมาเก็บเอานมมาให้ย่าเอานมให้ย่าเอาหนูเต้นเลย
ตึงตรึงตึงตึงตรึงตึงตึงตรึง เอายาเก็บนมไหมเก็บนมเอาอึด
ตึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึง
เออนั่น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 
ตึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึง
เออนั่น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 พี่พลอยเอาแล้วพี่พลอยเหรอดึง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 